ไปทำงาน 7 ชั่วโมงที่วันทำงาน วันดูคลิปได้ประมาณ 10 บ้าน 20 บ้านนะคะ คือกลับไปในช่องมาดามบ้านนาก่อนอันดับแรก พอกลับหมดใต้คลิปเสร็จปั๊บ วันก็จะสลับช่องมาเป็นติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube แล้วก็ กลับไปช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ด วันก็จะวนอยู่แบบนี้ค่ะ วันไหนไปทำงานแล้ววันไม่รีบมาก วันก็จะทำแบบนี้ แล้วก็กลับไปดูคลิปเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือประสบการณ์นะคะ ที่เล่าให้ทุกคนฟัง จำไว้อย่างเดียว วันหนึ่งที่เรามียอดวิว 10,000 คน คนที่อยู่กับเราจริงๆ ที่เราเรียกว่าทำ ช่อง YouTube ด้วยกันจริงๆ มีไม่ถึง 10 ช่อง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ อย่าเน้นหาเพื่อนที่ทำช่อง YouTube ด้วยกัน ให้เน้นส่งออกคลิปไปสู่ภายนอกให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้ววันนั้นน่ะจะเป็นวันที่เราประสบความสำเร็จแน่นอน โอเคนิด เดี๋ยวนิดบอกว่าหนูไม่ได้มาจากช่องไหนเลยนะคะ ก็ฝากช่องน้องด้วยนะคะ นัชชา DIY ทำถักโครเชต์ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวกลับไปหาค่ะ พอตอนนี้บอกว่าหนูไม่ได้มาจากช่องไหนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับไปหา เดี๋ยวกลับไปหา เดี๋ยวจะกลับไปดูหลายๆคลิปนะคะ อ้อ วันฝากบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เรื่องเพื่อนช่วยเพื่อน วันเห็นยายนาตาสอนมา วันก็เลยอยากจะบอกตรงนี้นะคะ เพื่อนช่วยเพื่อนคืออะไร คือวันทดลองการส่งคลิปพรีเมียร์ ไปถึงเพื่อนๆทุกคนทุกช่องนะคะ ตอนนี้ที่วันส่งได้อย่างเดียวก็คือป้าอ้อย วันจะส่ง ทุกคนฟังนะ วันจะออกอากาศคลิปช่องมาดามบ้านนาสวีเดน ซึ่งตอนนี้เรียกว่าขาลงละ โอ้ยตอนขาขึ้นเพื่อนๆก็ไม่มากันเนาะ ขาขึ้นนะคะ วันดันช่องป้าอ้อยไปแล้วนะคะ ดันช่องป้าอ้อยกับช่องมาดามเจนไปแล้ว ตอนที่เป็นขาขึ้น ตอนนี้เรียกว่าขาลง จะมีคนมาดูคลิปวันประมาณวันละ 100 ถึง 200 ตอนคลิปไลฟ์สดนะคะ คลิปวันจะออกอากาศเที่ยงตรง ตอนนี้วันยังดันอยู่นะคะ แต่วันจะดันมาดามบ้านนาสวีเดนอันแรก แล้วดันครัวบ้านนาเมนูเด็ดเป็นอันที่สอง แล้วก็ตามด้วยช่อง ป้าอ้อยชีวิตชนบทนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ยอดวิว แต่คลิปป้าอ้อยมันจะเป็นคลิปที่ออกอากาศไปแล้ว แต่วันก็เห็นว่ายอดวิวยังดีกว่าคลิปที่วันไม่ได้ดันนะคะ เพราะฉะนั้นวันจะสลับ แต่ตอนนี้วันเลือกดันช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดมาเป็นอันดับหนึ่ง ต่อจากช่องมาดามบ้านนา ใครที่อยากให้วันดันนะคะ คุณจะต้องตั้งคลิปเป็นวิดีโอพรีเมียร์แล้วออกอากาศประมาณเที่ยงนะคะ ออกอากาศประมาณเที่ยงตรงของประเทศไทย วันจะดันไปแบบนี้ ส่วนวันไหน คือวันอาจจะไล่หาทุกคนเลย วันอยากดันยายนาตาสอน เพราะว่าตอนนี้ยายนาตาสอนยังไม่ผ่าน 1,000 Subscribe ใช่ไหม เดี๋ยววันขอดูก่อน เพราะวันหาช่องเขาไม่เจอค่ะทุกคน มันถูก YouTube บล็อกไว้ เดี๋ยวขอดูก่อน แป๊บหนึ่ง ใครจะให้วันดันนะคะ ก็เกินแล้วอ่ะ เกิน 1,000 ยายนาตาสอน น้องทำอะไรผิดแน่ๆเลยนา นาอยู่ไหมอ่ะ เดี๋ยวพี่จะแคปให้นาดูนะคะ ช่องนาถูกบล็อกไม่ให้วันดันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่วันทำได้ วันก็จะทำดันป้าอ้อยคนเดียว เพราะป้าอ้อยจะมีคลิปทุกวัน ทำไมมันดันไม่ได้อ่ะ พี่งงมาก มันเห็นคลิปแต่มันดันไม่ได้ ตอนนี้พี่ไม่มีสต็อกคลิป พี่ก็เลยทำให้ดูไม่ได้นะคะ มีไหม มีสต็อกคลิปอยู่นะ เดี๋ยววันทำให้ดู เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันทำให้ดูนะคะ ว่าวันดันยังไง คือช่องวันน่ะเรียกว่าช่วยเพื่อนได้ ช่องใครที่กากๆอยู่ก็อย่าไปหาช่วยเพื่อนเด้อ มันไม่มีประโยชน์ ต้องไปให้ช่องที่เขาใหญ่กว่าเราช่วยเราค่ะทุกคน ช่องวันน่ะวันช่วยทุกคนได้ที่อยู่กับวันตอนนี้นะคะ ถ้าช่องเรายังมีคนมาดู5คน10คนน่ะ มันไม่มีประโยชน์เลยค่ะ เดี๋ยววันไปที่ช่องมาดามบ้านนาสวีเดน เดี๋ยววันทำให้ดูนะว่ายายนาตาสอนมันถูกบล็อกไว้ค่ะ ซึ่งวันไม่รู้จริงๆนะว่า YouTube บล็อกเพราะอะไร วันจะส่งคลิป เพื่อนวันเล่นต่อวันได้ ถ้าเขามียอดคนกดติดตาม 1,000 คนขึ้นไปนะคะ แต่ยายนาตาสอนคือได้แล้วอ่ะ วันก็จะเข้ามาที่คลิปมาดามบ้านนาสวีเดนแบบนี้ แล้วก็เปิดคลิปที่เราจะออกอากาศพรุ่งนี้ลองทำให้ดูนะคะ เปิดตั้งเป็นวิดีโอพรีเมียร์แบบนี้ เสร็จแล้ว